หนิงปณิตาทิ้งบอมลูกใหญ่อยากรู้ข้อเท็จจริงโทรไปถามสองคนนั้นเลย จากกรณีปัญหาภายในครอบครัวของหนิงปณิตาหลังเพจดังเปิดภาพปริศนาในสนามบิน อ้างว่าเป็นภาพ สามีนางร้ายหน้าเหวี่ยงควงสาวร่างเล็กเที่ยวฮ่องกง โดยหนุ่มรายนี้ดันหน้าไปคล้ายจินจริน ธรรมวัฒนะสามีหนิง ซึ่ง หนิง ได้ไปชี้แจงในคอมเมนต์ว่าเป็นเรื่องบังเอิญสามีไปทำงาน ที่ฮ่องกงกับหุ้นส่วนและไปกันหลายคน ล่าสุดหนิงปณิตาได้ออกมาระบุทางเฟซบุ๊กนิ่งพานิต้าถึงสาเหตุไม่สะดวกรับสายในวันหยุด รวมทั้งหากต้องการทราบความจริงแนะนำให้โทรสอบถาม คนสองคนที่ทำให้เกิดข่าวจะได้คำตอบที่ดีกว่า หนิงระบุว่า missed call เพียบเลยค่ะ ไม่สะดวกรับสายใครเลยนะคะ เนื่องจากเป็นวันหยุดยาวดูแลลูกเอง มนุษย์แม่ที่เลี้ยงลูกเองบวกทำงานและไม่มีพี่เลี้ยงจะเข้าใจค่ะ ไม่งอนกันนะคะ ในส่วนของหนิงก็ทราบตามคำบอกมาอีกทีว่าจะต้องไปคุยงานกับ partner ซึ่งว่างตรงกันช่วงนี้เลยต้องจองตั๋วกระทันหัน โดย partner เป็นคนจัดการตั๋วทำให้ไม่สามารถมา join trip กับลูกได้และไปกลับไม่พร้อมกันเพราะตั๋วแน่นมาก ส่วนจริงเท็จเป็นอย่างไร หนิงว่าน่าจะโทรถามคนสองคนที่ทำให้เกิดข่าว คงให้คำตอบได้ดีกว่าหนิงค่ะ และส่วนที่ว่าบุคคลในข่าวเป็นเพื่อนสนิทกับดาราดัง อย่าไปดึงใครมาเกี่ยวข้องด้วยเลย เพราะเขาทั้งสองคนก็ทราบเรื่องพอๆกันกับหนิงค่ะ กราบขอบพระคุณสำหรับกำลังใจจากทุกๆคนนะคะ มันช่วยให้มีพลังที่ดีได้เยอะเลยค่ะ ช่วยได้จริงๆนะ